เฮฮาข้ามโขง
เฮฮาข้ามโขงมาพ้อท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า บ่เข้าใจความหมาย <laughs> ก็เลยบ่ได้ใส่รถยนต์บ่มีรถยนต์ขี่ ลุงบุญมีครับ กับยายคองสองสามีภรรยาสู้ชีวิตเก็บเงินเก็บทอง เออด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจนว่ามีเงินสดๆพุ่นเด้ มื้อหนึ่ง เออเมียเราถามว่าอืมเฒ่าเอ้ยว่าซั่น เฮามีเงินเป็นแสนแล้วจังซี้เป็นล้านแล้วจังซี้เฮาไปซื้อรถเถอะเว้ยเอาเงินสดรถเถามาขี่บั้นปลายเฮา ลุงบุญมีก็เลยบอกว่าเออแม่นเด้เนาะเอา เอารถยี่ห้อหยังล่ะเฒ่า ถามเมียเนาะครับเอายี่ห้อหยังก็ได้ขอแต่ให้เป็นกระบะ แบบนั่งแบบกระบะสองตอนเออขี่เท่ๆไปให้ไปหน้าเฮาเฒ่า ซื้อสดเด้อเฒ่าเด้อ เมียบอกผัวกับว่าเอ้าข่อยสิไปซื้อบ่นี่ล่ะ ยี่ห้อหยังแล้วตัวข่อยเนาะเอาข่อยสิไปเบิ่งก่อน จ้าจ้าข่อยสิแต่งขันหารอถ้าบูชาแม่ย่านางอยู่บ้านเด้อเมียว่านะฮะ แล้วเพิ่นก็เดินทางไปไปกับกูรูเซียนรถยนต์แหละครับนั่นคือบ่าวประยุนคนประจำหมู่บ้านไปหาเลาะซื้อรถอยู่เต็นท์รถ ศูนย์รถใหญ่ๆในยโสธร มาสด้ามิตซูบิชิ เอ็ม จี นิสสันบ่ได้จักหม่อง จักอีหยังล่ะครับจะไปเจรจาหยังเข้าไปแล้วคือจังสิโอเคกับบ่ได้เด้ สุดท้ายพ่อใหญ่บุญมีก็กลับมาบ้านมือเปล่า กลับมาฮอดก็เห็นยายคองเตรียมขันหาเอาไว้ ใส่ละเฒ่ารถยนต์ข้อยละเตรียมขันหาไว้สับบูชาแม่ย่านางรถเลย โอ้ยบ่ได้ดอกเฒ่าเพิ่นบอกให้เมียเพิ่นฟัง บ่ได้เลยเฒ่าโอ้ยไปอู่ใดก็คือกัน เป็นหยังเฮาซื้อเงินสดมันคือสิยากล่ะเฒ่าบ่ต้องมีคนค้ำคนหยังบ่แม่น มันก็แม่นอยู่ซื้อเงินสดบ่มีคนค้ำบ่มีคนหยังทั้งสิ้น แต่ว่า เมียงงเฮ็ดหน้าเล่อๆแล้วล่ะเป็นหยังล่ะเฒ่ามันหยังฮะ ข้อยสิไปจ้อนสินใส่มันมันคือสิมาดใหญ่แท้มันบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเขาก็พร้อมสิขาย เขาพร้อมสิขายแล้วก็พร้อมสิเอาให้แต่มันมีเงื่อนไขข้อหนึ่ง หลังจากเจรจาเรื่องราคาสิจ่ายเงินแล้ว มันเลยบอกว่าคุณลุง ซื้อรถแบบนี้จ่ายเงินสดเรียบร้อยแล้วรับใบเสร็จแล้วผมขอที่อยู่ด้วยนะมันว่า อีหยังกะ มันบอกว่าขอที่อยู่ด้วยนะทุกอูเลยมาสด้าโตโยต้ามิซูบิชิ หลังจากเฮ็ดสัญญาแล้ว มันก็บอกว่าลุงขอที่อยู่หน่อยนะ อ้าวก็เลยถามว่าซื้อรถไปยังต้องขอที่อยู่อ้าวลุง ก็ต้องขอที่อยู่สิครับถ้าขอถ้าไม่มีที่อยู่ก็ออกรถไม่ได้เขียนบิลอะไรไม่ได้เลย ข่อยก็เลยว่าห้วยถ้าซื้อรถแล้วมันสิขอที่อยู่ขอบ้านขอเฮือนข่อยบ่ให้แล้วข่อยเลยกลับมาก็เบาไปอยู่ซะเด้ อ๋อหมายความว่า รถมันขายอยู่แต่ว่ามันขอที่อยู่พร้อมแม่นอู้ใดก็ตามแต่พอเขาสิจ่ายเงินมันสิเขียนบิลมันว่าลุงขอที่อยู่ด้วยนะ ข่อยก็บ่ให้ซะแล้วข่อยเลยกลับมาหาเจ้ามือเปล่า งงงงเฒ่าเอ้ยโอ้ยข้าสันเฮาก็ย่างเอาละเฒ่าเนาะบ่ต้องขี่ดอกมันสิมาขอที่อยู่จังได๋เฮ้ยที่อยู่เฮาตั้งหลายไร่เนาะแม่นบ่เออสองผัวเมียภรรยาเข้าใจผิดเขาขอที่อยู่เพื่อเขาเสียรถมาส่งฮอดเฮือนฮอดซ่านนี่แหละครับสื่อความหมายผิดคิดฮอดมือตายศาสตร์อีเปิมย่างไปหน้าคือเก่า
เฮฮาข้ามโขง
ร่วมเสนอโดย ชาการบุญ ชาสมไพรงาม
โทร ศูนย์หกสอง สามสี่สอง หกห้าหกสาม เด้อ